กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคน ทุกท่าน วันนี้พบกับช่องน้ององุ่น ตอนนี้กำลังเดินทางเมือสวรรค์เนาะ แต่เดินทางมาแล้วรถกะเพเพราะรถ เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ รถเพกำลังซ่อมรถอยู่ สงสัยซีลบ่หรือว่าอิหยังยาง ยางมันแตก เปลี่ยนยางใหม่ เมื่อย เปลี่ยนยางใหม่ตอนนี้เราก็ฮอด เมืองอาสะพังทองบ้านหัวเมืองเนาะ กำลังจะเดินทางมุ่งหน้าเข้าดงเห็น และในที่นี้ รถ เนาะ ก็ได้ยางแตก เราต้องพักผ่อน ก่อน เนาะ โดยสารมานำกันก็มี หลายคน เนาะ ประมาณ เก้าคนหรือสิบ ฉะนั้น เฮ็ดแนวใด ต้องได้เปลี่ยนยาง ถ้าบ่เปลี่ยนก็บ่ได้เนาะเพราะว่า ยางมันแตกแล้วมันไปต่อบ่ได้ เมื่อยโอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใด เบิ่งลูกเด้อย้านอัน ข้ามทางนะ เด็กน้อยมานำย้านว่าหลงย่างข้ามทาง นะ ยืนอยู่ละซ้ายอยู่นี่ก็คนโดยสาร เจ้าของรถโดยสารเนาะโชเฟอร์รถ โชเฟอร์รถได้แปลงรถ อยู่ นะ แล้วก็รถจักรในท้ายรถนี้ เขาเจ้า เอาขึ้นรถญ้อน รถเขาเจ้าบ่อยากดีปานใดก็เลยเอารถจักรขึ้นรถใหญ่ เพราะว่าถ้าว่า เดินทางแต่ไชตะมวกไปฮอดสวรรค์มัน จะบ่ไหวเนาะเบิ่งสภาพรถเราก็รู้แล้ว ว่าเป็นแบบใดมีกระตุกอ้อมข้าง ต่างๆเนาะ อ้ายเสื้อดำย่างไปนี่ก็เป็น คนโดยสาร รถโดยสาร และ ไปยืนให้กำลังใจกันซื่อๆดอก บ่ได้ช่วยหยังดอกเนาะ เพราะว่าโชเฟอร์เพิ่นบ่ให้ช่วย เพิ่นบ่ให้เฮ็ดหยัง เพิ่นเฮ็ดเองเพิ่น ใครแน่แต่เพิ่นเป็นช่าง แต่บ่เป็นช่างนี่โยเนาะ สงสัยเขาสางอยู่เด้อ ขาวๆในหลังรถหั้นเป็นผ้าเนาะ ผ้าอันเขาเอิ้นว่า ผ้าอิหยัง ผ้าบัดบ่หรือจั่งใด ผ้าขาวเนาะ อันนี้เขาเจ้าขายเป็นมัดเนาะ มีอยู่สิบมัด ขึ้นไปเอาอยู่หนองกระแดงหั้น อยู่วิละหั้นเนาะ เอามาส่งลูกค้าอยู่ดงเห็น ผ้าบัดอันนั้นมันจะกว้างเนาะ บ่แม่นฮอดซาวเมตรพู้นบ่ต่อมัด ในมูลค่าราคาก็แสนห้าสิบพันกีบต่อมัดเนาะ ก็พอซื้ออยู่เนาะ มันกว้าง เราปูข้าวก็ได้ แอ้มกันฝนก็ได้เนาะ ปกนั่นปกนี้ได้ครบทุกอย่างเนาะ ใครกว่าซื้อผ้าบัดเวียด ผ้าตั้งเวียดอยู่ได้เนาะ ผ้าขาวๆอันนี้ก็หนาเนาะ ทน หลายคนก็นิยมตัวนี้เนาะ ตัวขาวๆนี่เนาะ สำหรับแถวเมืองวิละเขาเจ้าจะ เรามาเบิ่งสภาพรถกัน เป็นจั่งใด สภาพก็บ่อยากดีปานใด ก็เรื่องเครื่องเข่ง แต่ว่าอดเอา โชเฟอร์รถเราก็ได้ เขายังปิดโควิดเพิ่นว่า ก็เพิ่นสิไปเอาคันใหม่ก็ยังไปบ่ได้ เดี๋ยวนี้อยู่ตัวเมืองเวียงจันทน์ยังล็อกดาวน์อีกนะ โชเฟอร์รถเพิ่นเว้ามาตามทาง เพิ่นว่าค่อยขี่ไปเนาะ ค่อยไปเพิ่นว่า แต่ว่าเฮ็ดแนวใดไปแต่ละเทื่อจะเป็นแบบนี้แหละลาวว่า หากอดเอาลาวว่า ให้เขาเปิด เปิดยามใดไปยามนั้นโลดลาวว่า เป็นหยังเนาะจึงว่าแนวนั้น เลาก็อดเนาะ อดมานานแล้ว กับรถนี้ลาวว่า อันนี้คือการ รอเนาะ รอให้เพิ่นซ่อมแปลงรถให้มันแล้ว แล้วจึงขึ้นรถโดยสารนี่แหละ เนาะ มาพร้อมครอบพร้อมครัวหลายๆผู้หลายๆคน เต็มรถเลย เนาะ บ่ให้เว้า ครึ้มมื้อนี้ก็ อากาศก็ครึ้ม เนาะเบิดมื้อเลยมื้อนี้นะ แต่ว่าฝนบ่ตกอยู่พี้เนาะ อยู่แถว ใกล้สิฮอดเซโปนเนาะ ฝนนี่ตกแฮงน้ำนี่ไหล ฮ้อง ทาดๆ อยู่ ใกล้สิฮอดนาบ่อเนาะ ฝนตก แต่ว่าอยู่อยู่พี้พัดบ่มีฝน คือว่าหั้นแหละเนาะอยู่พู้นมีภูมีผา อากาศก็ เย็นฝนก็ตกดุ อยู่พี้ บ่มีภูมันเป็นทุ่งเพียงเนาะ มัน ก็บ่สู้ตกปานใด อ่าใกล้สิสำเร็จแล้วแหละ แนมเบิ่งอยู่พี้เอ้าเมื่อย เมื่อยนั่งรถ อืม เลาผัดคนตุ้ยแด่ อ้อ โอ้ แล้วเอาอืมกะลิลง อ่า สงสัยสำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว นะ ไปได้บ่หรือจั่งใด มาติดตามเบิ่ง นำกัน ใกล้แล้วแล้วใกล้แล้วแหละ โอ้สองคนสามคนแล้วเขาเจ้าช่วยกันก็ได้ อืม ภายในแต่มีผู้ชายนั่งรถโดยสารมานำซั้นแล้วแล้ว มีแต่เลาผู้เดียวแล้วสิโง่หั้นโง่นี่อยู่แหละ คือแม่องุ่นนี่เฮ็ดหยังบ่เป็นแหละได้แต่เบิ่งล้าๆ ซ่อมแปลงนี่โอ้บ่ไหว บ่รู้จักเลย จะเอาหยังมาใส่หยัง บ่เป็น อืม แน่เขาเจ้าเอิ้นขึ้นขึ้นแล้วว่าซั้นสงสัยแล้วแล้วไป ไปขึ้นรถนำกัน ขึ้นรถ ก็ ไขรถ <laughs> ไขรถก็บ่ได้ให้เขาเจ้าไขให้ อืม มาขึ้นก่อน <laughs> ไปโลด อืม ฝารถเราก็เอากระแจอัดใส่
เยี่ยมเลยกระแจนะครับ อยากกระเทินเลยไป
ไป <laughs> ฝาสังเกตฝารถเรา เออรุ่นใหม่เลย โอ้ เสียงอัดรถก็ได้เนาะ บ่ได้ธรรมดา จนหูดับตับไหม้ โอ้ย เมื่อยเมื่อยเมื่อยนั่งรถมาก็ได้ ไกล ไกลหลาย แต่ก็อดไป ประมาณอีกสามสิบนาที คือสิฮอดแหละสวรรค์นี่เนาะ อ่า อันนี้ก็สมมาพาควรแล้ว ขอล่ำขอลา
ไปจนบ่เด็ดเนาะ
โอ้ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อ คลิปนี้พ้อกันส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สบายดี